สวัสดีครับ episode นี้จะเป็น episode พิเศษของทาง Chill Chill Security by SECPlayground นะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ CVE-2024-3094 กันนะครับ อันนี้จะตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงจบเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าวันที่ผมอัดเนี่ยคือวันที่ 31 มีนาคมนะครับ เหตุเนี่ยเกิดในช่วงประมาณ 29 มีนาคม ดังนั้นคอนเทนต์อาจจะมีการอัปเดตหลังจากนี้นะครับ คือต้องบอกว่าการ Investigation การสืบสวนสอบสวนเนี่ยยังคงดำเนินการอยู่นะครับ ยังไม่มีการ พูดถึงเรื่องของตัวของ backdoor ที่ถูกฝังว่าดำเนินการอย่างไรกันแน่ ดังนั้นผมขอพูดไปก่อนว่าคอนเทนต์อาจจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งในอนาคตก็ได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นมาเรามาพูดถึงเรื่องของตัว XZUTLS ก่อนนะครับXZ หรือXZUTLS หรือก็คือตัวของ Command XZ นะครับ มันเป็นตัวของ Free Software นะครับที่ถูกติดตั้งในตัวของ Linux มาช้านานแล้ว มันนานมากแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้งานในตัวของ Windows ด้วยนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน5.0 ขึ้นมานะครับ ตัวของ XZ เนี่ยเป็นคำสั่งที่ถูกติดตั้งมาโดย default ในหลาย ๆ เครื่องในหลาย ๆ ที่นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือตัวของ XZ เนี่ยในวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีการพบว่ามีการถูกฝัง backdoor เข้าไปนะครับ ได้รับ CVSS score อยู่ที่ 10/10 ณตอนนี้นะครับ ซึ่ง CVSS score อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ถ้ามีการอัปเดตแก้ไขเรื่องของตัว ผลการ analysis แล้วนะครับ ส่วนที่ 2 ตัวเวอร์ชันที่ได้รับฝัง backdoor เข้าไปนะครับ ก็คือตัวของ XZ เวอร์ชัน5.6.0 ถึง XZ 5.6.1 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองในตัวของโปรเจกต์ณตอนนี้ได้ดำเนินการถูกถอดออกจากตัวของ GitHub เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ commit ล่าสุดที่มีปัญหาเนี่ยก็คือตัวของ CFC4 ตัวนี้ลงท้ายด้วย 340 นะครับ หากใครจะลองดูข้อมูลอาจจะใช้ตัวของพวก archive.org ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นเอาข้อมูลตัวอย่างมาเบื้องต้นให้ดูนะครับ ทีนี้ระบบที่ได้รับผลกระทบจะเป็นเวอร์ชันอะไร ด้วยความที่ตัวของXZ ตัวเวอร์ชันใหม่ที่มีการแฝง backdoor เข้าไปเนี่ย มันมีการไปกระทำในหลายส่วน ที่ทำให้ระบบมันช้าลง มันไปเกี่ยวข้องกับตัวของพวก library อื่น ๆ ด้วย มันทำให้กลายเป็นว่าตัวของ XZ ที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ย ยังไม่ถูกนำไปใช้ในตัวของ OS ทุกรุ่นนะครับ ตัวของเวอร์ชันที่รับผลกระทบมักจะเป็นเวอร์ชันที่เป็น unstable version พวกที่เป็น rolling edition พวกนั้นนะครับ แล้วก็อย่างตัวของ Kali Linux ซึ่งเป็นตัวของ Rolling Edition ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ Kali Linux ใช้เป็นลักษณะของ Rolling OS ก็คือมีการอัปเดตใหม่อยู่เรื่อยๆ ตลอดๆนะครับ ดังนั้นหากใครที่มีการอัปเดตตัวของ Kali Linux ในวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 มีนาคมเนี่ย ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆของตัวเวอร์ชันที่ได้รับผลกระทบนะครับ ใน part นี้จะเห็นว่าทุกเวอร์ชันที่ออกมาพูดในตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่เชิงของ unstable version ทั้งสิ้น ตัวของ Debian ตัวของ Red Hat ตัวของSUSE หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน ที่ stable เนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบตัวของช่องโหว่นี้แต่อย่างใดนะครับ ตัวของเวอร์ชันที่รับผลกระทบ เขาก็จะมีการพยายาม rollback กลับไปเป็นตัวของเวอร์ชันก่อนหน้าที่จะ มีการฝัง backdoor นะครับ ก็จะเป็นพวกเวอร์ชัน5.4.5 ที่เขาจะนิยมมากที่สุดนะครับ ส่วนของตัว Arch Linux จะเป็นตัวของ 5.6.1-2 นะครับ ส่วนอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็น 5.4.5 นะครับ โอเค ทีนี้ประเด็นคือไอตัวของการกระทบเนี่ย จริง ๆ แล้วต้องบอกว่า CVSS score เนี่ยมันกว้างเกินไป ผมคิดว่า 10/10 มันก็ต้องดูเรื่องของ scope เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของ condition ก่อนว่า backdoor จะทำงานอย่างไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่จำเป็นเลยครับ คือตัวของ backdoor เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวระบบนั้นเป็น x64 คือถ้าเป็นตัวของ 32 หรือ ARM CPU จะไม่ได้ทำงาน ตัว backdoor นี้จะไม่ทำงานนะครับ ส่วนที่ 2 คือตัวของ OS นั้นจะต้องติดตั้งตัวของ systemd ไว้ นะครับ ถ้ามี systemd จะทำงานได้ แต่ถ้าไม่มี systemd มันจะไม่ทำงานนะครับ และส่วนที่ 3 ณ ตอนนี้นะครับ Threat Actor จำเป็นต้อง connect ตรงไปที่ตัวของ Secure Shell Service เท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าสู่ระบบได้ จะไม่มีการทำเรื่องของ reverse shell การสร้าง connection กลับไปที่เครื่องของแฮกเกอร์แต่อย่างใดนะครับ โอเค ในเรื่องอีก part หนึ่งที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของ ระบบการทำงานเนี่ย ถ้าเราดูจริง ๆ เลยเวลาการทำงานของตัว backdoor จะทำงานก็ต่อเมื่อมี 3 condition นี้ด้วยนะครับ 1 คือเป็นการรันที่ไม่มีการกำหนดตัวของ term environment แล้วก็เป็นการรันที่เป็นตัวของแอปพลิเคชันที่เป็น SSHD ที่อยู่ภายใต้ path USR sbin เท่านั้น ถ้า Secure Shell ก็คือ SSHD ของเรานะครับ ไปอยู่ใน path อื่น path ใด ตัวของสคริปต์ตัวของ backdoor ก็จะไม่ทำงานเช่นเดียวกันนะครับ และส่วนที่ 3 คือถ้าสมมุติว่ามีการทำ back ถ้ามีการทำเรื่องของ back debug ตัวของ backdoor นะครับ จะไม่ทำงานนะครับ ดังนั้นอันนี้คือ part ของตัว condition ของ backdoor ดังนั้นมันจะเห็นว่ามันมีความซับซ้อน มีความกำหนดอย่างชัดเจนในเรื่องของการพยายามโจมตีของตัว backdoor เหมือนกันนะครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งครับทำไมถึง ตัวของ source code นั้นไม่ถูกดำเนินการตรวจสอบก่อน อันนี้ผมให้ข้อมูลคร่าวๆก่อน เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ 1 เนี่ย ตัวของ backdoor มันไม่ได้อยู่ใน GitHub ครับ มันอยู่ในตัวของ test file ซึ่งมันอยู่แยกอีกทีหนึ่ง ดังนั้น ตัวของ GitHub มันไม่ได้มีการแสดงโชว์ diff ของตัว binary file อยู่แล้ว มันเลยไม่เห็นว่ามีการฝังตัวที่เป็นsource code นะครับที่เป็น backdoor เข้ามา ส่วนที่ 2 คือตัวของ source code มันจะถูก obfuscate ไว้ คือมีการเปลี่ยนแปลงทำให้อ่านได้ยากนะครับ และ 2 คือ ตัวของการ build backdoor ตรงส่วนนี้จะกระทำไปที่ตัวของ tarball หรือก็คือผลลัพธ์ของการ build ไปที่โดยตรงนะครับ จะไม่ใช่เป็นการแก้ source code ที่ตัวอยู่บนGitHub แต่อย่างใดนะครับ มันจะคนละส่วนกัน และส่วนที่ 3 คือตัวของ user ที่ดำเนินการทำการเปลี่ยนตัวของ source code หรือตัวของ test file ในครั้งนี้ก็คือเจียทัน เจียทัน account เนี่ยถูกเป็น member ของตัวโปรเจกต์นี้ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือเขาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูใน process รายละเอียดอีก part หนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรื่องของผลลัพธ์ของการโจมตีนะครับ อันนี้จากข้อมูลล่าสุดยังไม่มีการระบุชัดเจนนะครับ ว่าตัวของ Public Key ที่ใช้คืออะไร แต่ว่าแน่ๆนอนแล้วว่าตัวของ XZ เนี่ยมันจะ ไปทำให้ตัวของ Secure Shell มีตัวของ Backdoor ขึ้นมา แล้วตัวของ Threat Actor จะต้องเข้าถึงโดยตรงไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ และต้องใช้คีย์ที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น ถึงจะสามารถล็อกอินเข้าได้นะครับ จะไม่ใช่แบบว่าเป็น backdoor แล้วแบบรันคำสั่งพิเศษใดๆ แล้วสามารถเข้าได้เลยนะครับ มันจะต้องมีคีย์พิเศษด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ source code ที่เป็น backdoor จะเห็นว่ามันมีการเขียน source code ที่มันดูแปลกประหลาดกันอยู่นะครับถ้าหากใครอยากได้รายละเอียดนะครับ แนะนำให้ไปที่ตัวของ openwall.com นะครับ ผมมีเป็นตัวอย่างของตัวขอไปเป็นทางฝั่งของ Andres ที่เขาเป็นคนเจอตัวของ backdoor ตรงส่วนนี้เนี่ยเขามีให้ข้อมูลไว้ให้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของสืบสวนสอบสวนกันนะครับ ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเนี่ย Andres Front นะครับขอถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นทีมงาน Security Researcher ของทาง Microsoft นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็น maintainer ของ PostgreSQL เขาเจอว่า Secure Shell เมื่อมีการอัปเดตตัว OS ไปแล้วมันดูช้าผิดปกติ คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราอันนี้มันมี before กับ after ให้นะครับ โดยปกติเวลาเราล็อกอินเข้าระบบเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสัก 0.2 วินาที แต่ว่าพอมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน XZ เวอร์ชันใหม่แล้ว หรือ OS เวอร์ชันใหม่แล้วครับ กลายเป็นว่ามีการเข้าใช้งานแล้วเวลาห่างกันประมาณสัก 0.5 วินาที 0.7 0.6 วินาทีประมาณเนี้ย 0.5 0.6 วินาที เขาก็เลย เอ๊ะทำไมมันมีความแตกต่างกันล่ะทำไมมันถึงมันช้าขึ้น นั่นคือสิ่งที่เขาสงสัย จะเห็นว่าหน่วยการช้าของมันเนี่ยมันเป็นหน่วยแบบมิลลิวินาทีมากเลย millisec มากเลยอะนะครับ แต่เขาก็ ตั้งข้อสงสัยเขาก็เลยทำการตรวจสอบนะครับ ซึ่งพอทำการตรวจสอบก็เลยไปเจอว่ามีเรื่องของ backdoor แต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้ backdoor ที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตัวของ source code ครับ มันไม่ได้อยู่ใน GitHub เลยนะครับ สิ่งที่เราเจอเนี่ย มันไปเจออยู่ในตัวของ test file ที่ชื่อว่า goodlark compress.lzmr เอ้ย lzma ขออภัยนะครับ ซึ่งในตัวของgoodlark compress l lzma เนี่ยจะถูกใช้ก็ต่อเมื่อทำการ testing ทำการ build นะครับ build และ testing นะครับ ซึ่งใน part นี้แหละคือส่วนที่ทำให้ ใช้ในการฝัง backdoor นะครับ คือตัวของ tarball ที่อยู่บนตัวของ GitHub กับตัวของ tarball ที่ถูก build ในตัวของ Debian ในตัวของที่ต่างๆ เนี่ย มันไม่เหมือนกัน คือในตัวของbuild ที่มาจากตัวของ GitHub เองครับ มันจะเป็น build ที่เป็นระบบของการ build ของเขาเอง ถูกไหมเป็น zip file มานะครับ แต่ว่าพอตัวของDebian นะครับ มันจะมีสคริปต์ตัวที่ใช้ในการ build โดยเฉพาะก็คือตัวของ build to host m4 ซึ่งไอตัวนี้แหละคือตัวที่เป็นการพยายามเรียกตัวของ test file แล้วตัวของ test file นี้ก็จะเป็นการไป ดึง ตัวของ test data มาใช้งาน แล้วตัว test data นั้นจะไปแก้ไขตัวของ build process อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ไอตัวของ tarball ตอนสุดท้ายอ่ะมันมีการแก้ไขแล้วก็ฝังตัวของ backdoor เข้าไปนะครับ แล้วทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับตัวของ OpenSSH ล่ะทำไมถึงไม่ เกี่ยวข้องกับตัวของ XZ อย่างเดียวนะครับ คือด้วยความที่ตัวของ Debian เนี่ย มันมีการใช้งานตัวของ liblzma ในตัวของ Debian และก็ในบาง Linux บางตัวนะครับ เพราะว่าเพื่อจะพยายามให้ support ในเรื่องของการใช้งาน systemd notification นะครับ ซึ่งทำให้กลายเป็นว่าตัวของทางOpenSSH ที่มีการรองรับการทำ systemd notification เนี่ย ถึงได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ถ้าตัวระบบนั้นไม่มีตัวของ systemd มันก็ไม่จำเป็นต้อง support ซึ่งพอไม่จำเป็นต้อง support ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบนั่นเอง นะครับ อ่ะ อันนี้คือว่าเหตุผลเป็นมาเป็นไปนะ ว่าทำไมถึง XZ ถึงไปเกี่ยวข้องกับ Secure Shell นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของ ความเกี่ยวโยงแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนที่2ส่วนต่อมาคือเรื่องของตัว jtan นะครับ jtan เนี่ยเป็น Account ที่ถูกใช้ในการแก้ไข ตัวของ source code ของตัว XZ นะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวของ suspect account ต้องบอกว่าเป็น suspect เพราะเรายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจริง ๆ แล้ว account นี้เป็น malicious จริง ๆ หรือไม่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในเรื่องของการแก้การที่มีตัวของ config แล้วเข้าไป แก้ไขตัวของtarball file นะครับในตอนที่ท้ายสุด อันนี้เป็นตัวของ suspect account นะครับ ก็คือตัวของ Jia Tan account อีเมลเนี่ยเป็น iat0218@gmail.com นะครับ alias นะครับ คือชื่อเล่นเขาใช้เป็น jiat75 นะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดแบบ ครบถ้วนแบบทั้งหมดเลยเนี่ย ให้ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ boehs.org นะครับ ก็จะมีเรื่องของข้อมูล การตรวจสอบสืบสวนสอบสวนของตัว account นี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือ commit แรกหรือว่าตัวของความเห็นแรกที่เป็น conversation ตัวของทางฝั่งJT75 นะครับ ที่เขามีพูดถึงก็คือเข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณ 2021 นะครับ แต่ว่าได้เริ่มเข้ามาเป็นตัวของ Project Member จริงๆเนี่ยในช่วงประมาณปี 2022 นะครับ แล้วก็ เรื่องของการแก้ไข source code คือเขาก็เป็นเหมือนกับคนที่คอยช่วยในเรื่องของการ contribute มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในช่วงที่เกิดเหตุในวันที่เกิดเหตุ จากข้อมูลนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยพบว่าการ commit ตัวของ malicious เนี่ยมันไม่ใช่วันช่วงเวลาปกติของเจทันนะครับ คือถ้าเราดูโดยปกติแล้วเนี่ยการที่ commit ของเจทันโดยปกติเขามักจะทำเป็นช่วงแบบบ่ายๆนะครับบ่ายๆเย็นๆนะครับ แต่อยู่ดีอันเนี้ยมันโผล่มาที่ตอนช่วงเช้าเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเนี้ยครับ มีการแก้ไขไฟล์ตัวของtesting file ขึ้นมา มีอัปโหลด test file ขึ้นมา 2 อัน ดังนั้นมันมีความผิดปกติอยู่ว่า เอ้ย มันไม่ดูไม่ใช่เป็นพฤติกรรมปกติของทางเจทันเองนะ คำถามคือ อันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมปกติของเจทันอ๋อขอไป Threat Actor เป็นคนทำจริงหรือไม่ ก็คือเจทันเป็น Threat Actor หรือไม่ หรือ อีกแบบหนึ่งคือ Account ของเจทันถูกแฮ็กแล้วมา commit หรือไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการฟันธงยังไม่มีการสรุปออกมานะครับ ยังรอข้อมูล พูดคุยกันอยู่นะครับ ประเด็นสำคัญต่อมาครับ คือของ JT 75เนี่ยมีการ work กับตัวของ user อีก user ด้วยก็คือตัวของ XRY 111นะครับ ทีนี้ XRY 111เนี่ยก็มีการเข้าไปแก้ไข contribute ในตัวของโปรเจกต์หลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวของ OpenSSL Systemd และก็อื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอตัวของโปรเจกต์อื่น ๆ หรือ XRY 111 จะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับตัวของ JT 75 ไหมนะครับ อันนี้ยังคงดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่ และมันก็นำไปสู่อีกคำถามหนึ่งครับ คือ ด้วยความที่ตอนนี้โปรเจกต์หลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยเน้นความเชื่อใจในการดึงคนมาช่วยในเรื่องของการ maintain นะครับ แล้วประเด็นคือ การ maintain เหล่านี้เนี่ยมันถูกนำไปใช้ในตัวของพวกแอปพลิเคชันต่าง ๆ มากมายในทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตัวของ production ที่เป็นแบบ commercial หรือไม่ commercial เองก็ตามนะครับ ก็มีคำถามว่า เฮ้ย นอกเหนือจากตัวของ XZ แล้วเนี่ย มันยังมีแอปพลิเคชันหรือ library ตัวอื่นๆไหมที่ถูกฝัง backdoor แบบนี้ นะครับ อันนี้คือการตั้งคำถามที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ยังคงดำเนินการแบบเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ กำลังหวั่นวิตกกันอยู่นะครับกำลังสืบสวนสอบสวนกันหลายๆอย่างอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ checking แล้วก็ detection กันบ้างนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบตัวของXZ นะครับ เราจะดูได้ไงว่าตัวของ XZ นั้นเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ให้เราใช้คำสั่งพวกที่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ string แล้วก็ตามด้วย path ของตัว XZ binary แล้วก็ตามด้วย grep XZ util นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน5.6.0 5.6.1 หรือ 5.6 เองก็ตามเนี่ย ก็มองว่าถือว่าได้รับผลกระทบนะครับ ให้รีบดำเนินการ downgrade ไปเป็นตัวของ XZ เวอร์ชัน5.4.5 ลงมาแทนนะครับ บางเว็บไซต์เอาขอไป บางแหล่งข่าวมีการบอกว่า XZ เนี่ย มันติดตั้งได้มากกว่า 1 เวอร์ชันหมายความว่าสมมุติเราติดตั้งในตัวของ XZ USR local bin XZ เนี่ย เป็นเวอร์ชัน5.4.5 แต่มันอาจจะมีpath อื่น ๆ ที่มีการติดตั้ง XZ ไว้เป็นเวอร์ชัน5.6 เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาแนะนำเลยก็คือให้ใช้ for loop ในการเช็คทั้งหมดเลย หาทั้งหมดในตัวของ คำที่ชื่อว่า XZ นะครับ แล้วก็ดูว่าตัวของ XZ เวอร์ชันที่ติดตั้งไว้เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเป็นการเพิ่มเติมให้ ถ้าใครอยากได้เป็นสคริปต์อ่ะก็มีวิธีที่ง่ายกว่าก็คือให้ดาวน์โหลดตัวของสคริปต์แล้วก็ดำเนินการ ใช้ตัวของสคริปต์ในการตรวจสอบไปเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ Threat Hunt กันบ้าง ใน Threat Hunt นะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นจะมี 2 เจ้าที่ออกมา เรื่องของตัว Threat Hunt แล้วนะครับ คือการหาพวกที่เป็น backdoor ตัวของเวอร์ชันนะครับ มันก็ถ้าเป็นตัวของ Microsoft Sentinel ก็จะมีการใช้ตัวของ การหาใน Device Network Event แล้วก็พยายามหาตัวของเวอร์ชันที่มาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้เป็น part หนึ่ง อันนี้ส่วนอีกอันนึงคือเรื่องของตัว Splunk Splunk ก็จะไปดูที่ส่วนของตัวการตรวจสอบตัวแพ็กเกจนะครับ ถ้ามีการติดตั้งเวอร์ชัน5.6.0 หรือ 5.6.1 ก็ให้ทำการแจ้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น part ของตัวการทำ Threat Hunt ในส่วนของการ YARA Rule ครับ ก็คือมีการใช้งานตัวของ YARA Rule ในการตรวจสอบเครื่องทั้งเครื่องได้ว่า เอ้ย มันมีตัวไหนที่เป็น ตรงกับ Signature ของตัว XZ version ที่ถูกติดตั้ง backdoor หรือไม่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วก็รันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือข้อมูลสรุปทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม จนกระทั่งวันที่ 31 มีนาคม 11โมง55 นาที ของ ที่ผมสรุปมาทั้งหมดนะครับ ดังนั้น อย่างที่บอกครับ ข้อมูลณตรงนี้ยังไม่นิ่งซะทีเดียว ยังมีการสืบสวนสอบสวน ยังมีการ analysis ตัว backdoor อยู่ ยังมีการสืบสวนหลาย ๆ ส่วนอยู่นะครับ ดังนั้นอาจจะมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมให้ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวของช่องโหว่นี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร และมันมีผลกระทบกับเราหรือไม่ เราจะตรวจสอบยังไงได้บ้าง และจะต้องกังวลแค่ไหนกับ CVSS Score ที่เป็น 10 คะแนนแบบนี้นะครับ โอเค episode นี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ